<laughs> น้ำลดตอผุดขนาดเนี้ยแกยังจะหลงไหลได้ปลื้มแม่นางละครคนนี้อยู่อีกเหรอ
นี่มันข่าวเท็จครับคุณพ่อ หนังสือพิมพ์ฉบับนี้มุ่งโจมตีวนิดามาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อ้าวถ้ามันไม่มีไฟนี่จะมีควันได้ยังไง
อ๋อมันต้องเปรียบเทียบว่าถ้าหากว่าไม่มีมูลฝอยหมามันไม่ไป ไม่ไปถ่ายหรอกเจ้าค่ะ แต่ว่าผู้หญิงสมัยเนี้ยมันหน้าด้านตะพานช้างโรงสีจนตอมันผุดโด่ขึ้นมาแล้วอ่ะก็ยังลอยหน้าเสนอนวล
แม่ผิน พูดจาอะไรให้ระวังหน่อย เป็นลูกผู้หญิงก็ควรจะเห็นใจผู้หญิงเหมือนกัน ที่เป็นข่าวโป้ปดมดเท็จแบบนี้ จะกระพือให้มันได้อะไรขึ้นมา
แล้วแกรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นข่าวเท็จ
คุณพ่อครับ คุณวนิดาเขาเล่าให้ผมฟังทุกอย่าง ว่าเขาเคยเป็นสาวใช้ในบ้านพระยาธรรมนูญ และที่สำคัญ พระยาธรรมนูญเอ็นดูเธอเหมือนลูกเหมือนหลาน สอนหนังสือ สอนภาษาอังกฤษจนพูดได้คล่อง
แล้วแกรู้ได้ยังไงเขาไม่สอนเลยเถิดจนไปสอนภาษากายกันบนเตียงอะ
จริงเจ้าค่ะ ลองเจ้าคุณแก่ๆมีความเมตตากับคนใช้เด็กๆร้อยทั้งร้อยจะต้องร้อยก้นเอาไว้ใช้งานในห้องด้วยเจ้าค่ะ
แม่ผิน
ถ้าอย่างนั้นคุณพระก็คงเคยร้อยก้นแม่ผินเอาไว้ใช้งานนะสิคะ ถึงได้อยู่กันยืดยาวขนาดนี้
นี่ อย่าปากดีนะมาราศี ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่แบแต่อคติเอาไว้ เด็กก็ควรจะพูดเตือนสติได้บ้าง
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ ฉันก็ขอเตือนสติเธอบ้าง ชนักติดหลังคาอยู่นี้ยังจะอวดดีอีก ฉันละหมดความอดทนกับเธอแล้ว
ค่ะ ฉันก็หมดความอดทนเช่นกัน ฉันเลิกรากับสามีคนแรก ก็เพราะว่ามันตบตีดิฉันอย่างคนชั้นต่ำ ดิฉันถึงได้อยากมีสามีผู้ดีบ้าง เพราะคิดไปเอง ว่าจะไม่ถูกตบตี แต่ที่ไหนได้ ใช่หรือผู้ดีมันก็ไม่ต่างกันนักหรอก
อย่าเอาฉันไปเปรียบเทียบกับผัวเก่าเธอ
ถ้าลองชั่งข้อดีข้อเสียดูแล้วเนี่ย คุณพระอาจจะซามกว่าด้วยซ้ำ
มาสิ
คุณพระจะยืนยันคำพูดดิฉันเหรอคะ
ไป ไปบนหน้าฉันเลยไป
ค่ะ ฉันไปแน่ ฉันจะไปให้พ้นบ้านแห่งความอยุติธรรมนี้แน่
ไป ไปเลยอยากจะหาความยุติธรรมที่ไหนก็ไปความจริงน่าจะไปนานแล้วนะยะหลอนแหมมีชนะติดหลังอย่างเงี้ยแล้วยังมาเสนอ
ยังรักยังรอแค่เธอเธอเคยรู้ไหม ฉันไม่เค ลบลืมเลือน หากแม้เธอลืมฉันลง แต่รักฉันยังอยู่ และยังเฝ้าย้ำเตือน เราเคยครองรักกันผูกพันเพียงใด ลืมหมดแล้วหรือไร